งอยกระปอดงอยกระแปดงอยกระปอด เด็กไม่ยอมลงนะคะเด็ก เด็กงอยหลัง เด็กงอยหลังไม่ยอมลงเลย โอ้ งอยเลย อุตส่าห์นอนให้ลงก็ไม่ลงเลยอ้าวขึ้นกูอีกสองตัว อ้าว สู้เนี่ย อืม อืม ไม่ยอมลงเลย อ่ะมีเงินไม่ยอมลงเลยนะไม่เงิน งอยหลังเลยนะมีเงินนะ อืม งอยหลังเลย ไม่ยอมลงเลย อืม ไม่ยอมลงเลยนะ งอยเพลินเลยนะเอาอีกตัวอีมีทองก็สิมางอยนะมัน โอ้ย คักขนาดสูนี่ คักกะแท้ งอย มีที่นอนบ่ฮะ มีที่นอนเหรอ พักก็มางอยหลังเนี่ย อืม มีที่นอนนะปะ อ่ะ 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 โชเชอะเชอะ เด็กลิงเด็กลิงสองตัว มีเงินมีทอง เด็กลิงสองตัว อึงของกลัวไม่ยอมลง ฮะ เอ้ยอีลิงสองตัวไม่ยอมลงเลย อืม นั่นนั่นนั่นอย่ามาหยอกกันเด้ โอ้ สู้เนี่ย อันน้าแมว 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 น้าแมวไม่ยอมลง หน้าแมวไม่ยอมลงหลัง อันน้าแมว หน้าแมวไม่ยอมลงหลังเลยหน้าแมว หน้าแมวหน้าแมว หน้าแมว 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 ทำไมไม่ยอมลง คือบ่ยอมลง ไอ้เมื่อยเลยได้นี่ฮะ เมื่อยแล้ว เมื่อยแล้วมีเงินมีทองมางอยเนี่ย โอ้บ่เคยงอยบ่ อ่ะอ่ะอ่ะไปแล้ว อ่ะ อ่ะ